ต้องเว้ยเอาเอาเอาข้ามทินนี่ไก่มาถึงหิวอยู่ไม่กิน อาหารนอกจอ <laughs> เอา แม่มีสุ่มไหมเอาสุ่มขังไว้ข้างในเลยก็ได้
เฮ้ยมีที่สุด
มีต้องฟังมันนะ ต้องฟังตะเฉิดมีเลย
มีแต่ถุงอะไรนะมันขังได้ ถุงน้อย
นี่ก็
ไหนล่ะ
เอามาขังข้างในเลยขังตรงมุมมาแหละ นะโดนหมากัดสองรอบคนเดียวก็เลยให้มาอยู่กับจ๋อ ก็ยังกลัวจ๋ออยู่นะ จ๋อกัดนั่นน่ะยึกใส่เขาอีก เออ ไอ้โต้มึงมึงตีตีจ๋อสักทีที่เอา <laughs> เออเตะจ๋อทีนึงก็อยู่แล้วเนี่ย มันก็กลัวละ นะ ไอ้โต้งสีขาวไม่รู้มาจากไหนคนโยมวัดที่วัดไม่มีนะ แต่ว่าโดนกัดวันนั้นรอบนั้นที่หน้าเมนอาตมาภาพก็ไปช่วยชีวิตได้ มาไม่ลูกอ่อนของโลตัสเชิดมันหน่อยพอไหมล่ะ
เอาตัวไหน
เอาก็ยังดีเอา
นั่นเนี่ยมีแล้วถุง
ครั้งนี้ก็เป็นพวกจุเหม่ง
ปล่อยไปพวกพยามึงเพ่
นะ
จะคนคนไก่ดูคนอะไรวะ
เออคนอะไรวะ เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ข้าวสารก็ให้ไก่เขาไม่ได้ให้จ๋อ เดี๋ยวไปซื้อสุ่มนะคุณโยมนะ ว่าให้อยู่กับจ๋อ จ๋อจะได้มีเพื่อนเนาะ เออ แล้วก็ล็อกดีๆเพราะอันนี้มันใส่น้ำใส่อะไรลำบาก เอา นะมันนั่งกินเม็ดข้าวสารเฉยเลย จ๋อ แม็กมันโรยให้ไก่ เดี๋ยวไปซื้อสุ่มมาอยู่ มาอยู่กับจ๋อนะ ใจปะจ๋อ มีเพื่อนแล้วนะ โอ้โหนั่งกินมาเลยข้าวสารเฉยเลย ไอ้ลิงอ้วน ลิงอ้วนเอ้ย ลิงอ้วนนั่งกินเม็ดข้าวสารคนเดียว เอ้ย <laughs> มองมองไก่มองไก่ไก่สวยคุณโยมแต่ว่าโดนกัดหางรุยหมดเลย ทั้งหลังทั้งอะไรนะ จะรักษาสงสาร ตัวไหนตัวไหน กลัว กลัวลิงคุณโยม ไก่ไก่กลัวลิง ไก่กลัวลิง <laughs> อ่าอยู่ด้วยกันลูกอยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกัน เออ อยู่ด้วยกันลูก เดี๋ยวสุ่มมาดีๆเราไปซื้อสุ่มอยู่ ไม่งั้นตาย ไอ้จ๋อจะได้มีเพื่อน จะได้มีโต้งเป็นเพื่อน ไปกินน้ำคนเดียว จ๋อ กินน้ำเป็นเหรอลูกอย่าตายแล้ว นะ ต้องรอนี่นะลูกนะ รอนี่แหละ
ต้องเอาตรงมาหาไป
อ๋อ รอกลับก่อนก็ได้ จ๋อมันกล่องเปล่าหรือเปล่าวะโอ้มันหมดแล้วมันจะกินอยู่ เอา เอา นมไว้
ต้องมาส่งมาหาไปอยู่
เออ นั่นมากกว่า จ๋อกินนมเว้ย เออหมดแล้ว นมเก่า
นมประชาแล้ว
เออ <laughs>
มันต้องกินที่ถ้วย เป็นถ้วยมันกิน
บ้านจ๋อคุณโยมนะ
อ่ะ
เทใส่ถ้วยให้กินจะกินได้เปล่าไม่รู้นะ
อ่ะ เนี่ย
ไม่กินด้วย
อ่ะ
เออไม่กินนะ
เหี่ยวเหี่ยวอยู่ อ่ะ
ไก่มันหิวคุณโยม ในขณะที่ร้องต๊อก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 ก็ยังก็ยังนั่นอยู่
อ่ะจับของมือจับของมือ จับของมือดีโอ้ย
เอออ่ะกินจับกิน
อ่ะ อ่ะโคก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 เอามือ
วัด วัดเออนี่ยกกินเองเป็นโยมนี่มันดาที่ไหนล่ะท่านประธานจ๋อยกซดเลยนี่เขาเรียกว่ายกซด เออเฮ้ยยกซดคุณโยม
อ่ะ เออ
หมดแล้วเว้ยเออ
เอาว่าใส่ไม้เฉย
ทิ้งให้ด้วย <laughs> นะส่วนไก่ก็กินคุณโยมนี่
อ่ะ
ก็กินตรงนี้
อ่ะ จับ เอา
ก็หิวคุณโยมนะน่าจะกลัวกลัวหมา ก็เลย เออไม่กินเออ ไก่ก็เลยกินอันนี้เลย
กินเมื่อก่อน
โอ้กินมะละกอ นี่น่าจะหิวจริงๆแหละเพราะในกระเพาะไม่มีอะไรเลยเนี่ย
อ่ะ
ก็ได้ให้อยู่กับจ๋อ
อ่านี่กินนมเหรอ จะรับ
รอรถกระบะมากระบะไม่เยอะ จะได้
คือคุ้ม
ซื้อสุปให้จ๋ออยู่มีเพื่อนนะโยม นะได้ต้องเขาได้ได้ต้องเป็นจ่าฝูงจ๋อเลย
ไอ้เจ้าตอนนู้นไอ้โต้เนี่ยก็ดู
เออ <laughs> เอ้ยเจอจ้องเตะทีเดียวอยู่แล้วเนี่ยอ้วนๆอย่างนี้นี่วิ่งหนีไม่ได้แล้วเนี่ย
อยากอยากเห็นมันกระโดดไหมล่ะไอ้จออ่ะ
นะมันคืออะไรนี่
มันขึ้นได้มันขึ้นมาหลอกอ่ะ
นะ
ผม ต้องไปเอาแมลงมาหลอกมันก่อน
กินนะคุณโยมนะ นี่เอาข้าวโพดให้กิน นะโตกมาแล้ว สวัสดียามบ่ายๆนะท่านประธานจ๋อนอนสบายของเราเลย จ๋อ โอ้โห สบายเลยเนาะ โอ้มีข้าวโพดมาให้กินด้วยกินไหม
ยังไม่กินเลยค่ะห่วงเกา
ยังไม่กินอ๋อ
แต่กินมะม่วงไปลูกนึง
มานานได้ยังมานานได้ยังนี่
ประมาณชั่วโมงกว่า
ชั่วโมงกว่าๆโอ้โห นอนพลิกอยู่นี่แหละนะ
ๆอยู่ในนี้ชั่วโมงกว่าๆแล้วเนี่ยแล้วยังไม่ยอมขยับไปไหนเลยเนี่ย
โอ้โห เออ
นอนพลิกไปพลิกมาหลายท่าแล้ว มีนอนตะแคงหนุนตักด้วย
เออ เอ้ยนอนสบายจังวะ
เมื่อเช้าเมื่อเช้านี้หลวงตาเชิดมากับหลวงพี่อะไรนะหลวงพี่ที่อีกองค์หนึ่งอีกรูปหนึ่งที่ที่ว่าอ่าน
ฮะ อืม อืม ที่ขาไม่ดีเหรออืม
ค่ะ ที่ว่าอ่านหนังสือไม่ออก
จะหลบไปตรง
ชื่อสิงโตเหรอคะ
ตรง
ชื่อต้องอ๋อ
ขา นอนสบายเลยนะ โอ้โหนอนหลับสบาย มีคนมาอย่างงี้ก็สบายใจอะนอน อุ้ยลิงจ๋อ
เปลี่ยนหลายท่าละ
<laughs>
ไม่ยอมไปไหนเลยเนี่ย
เราก็นึกนึกว่าจะนอนท่าไหน เอาท่าลูกขนุนอีกแล้ว อืม
สองรอบเลยเนี่ยลูกกระหนุนเนี่ย
<laughs>
เจ๊ก็นอนตะแคงแล้วก็เอาหัวหนุนตัก
นะ
พอปวดฉี่ก็ฉี่ออกมา
<laughs> เออนอนสบายสบาย
เนี่ยเมื่อกี้ก็นอนท่านี้แล้วหนุนตัก
นะ
เอาหัวหนุนตักแล้วก็นอนอย่างเงี้ย
<laughs>
แล้วแบบหลับเป็นชั่วโมงเลยนอนเป็นชั่วโมงเลยท่านี้
จ๋อ
ต้องมาเก็บขยะ ต้องหาถุงไว้นั่นใส่ถุงปุ๋ย
วันนอนเว้ย
อ้าว
อ้าวง่วงเว้ย ง่วงง่วงง่วง
อย่าหันมายิ้ม
<laughs> เฮ้ย ไอ้วะ เฮ้ย
อย่าหันมายิ้มนะอย่าหันมายิ้มนะ
ฟีนเลย สบายเลย เออเฮ้อเอ้ยหาวอีกแล้วเอ้ย
พระอาจารย์
โชว์ฟันผุผุ
เขี้ยวเยอะนะเนี่ยเยอะนะเนี่ย
โชว์ฟันผุผุอยู่
ยังเยอะอยู่นะเนี่ย
<laughs> จ๋อ
อ่าดูดิเดี๋ยวโอ้โหเยอะอยู่เนี่ย
นะหาวไปหาวเข้าไป เอ้ย
มิน่าถึงกัดสวบเข้าเนี่ย
ไข่ไข่วันนี้วะ ไข่ไข่นี่เอ้ยอ่ะ อ่านี่เท่
ดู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 เขาจับแน่นเลยดูดิ
ประธานจองเรา หาวแล้วหาวอีก เฮ้ยไม่ง่วงเหรอ ฮะโอ้ยพูดไม่ได้เลยหาวแล้วหาวอีกเลยเฮ้ยวันเอ้ย วันดื้อ สบายเลยคันนี้ <laughs> นอนสบายสบาย จอยจอเฮ้ยจะหาวทางไหนวะ เออว่าจะหาวไปทางไหน เฮ้ย <laughs> นอนสบายก็จอนี่แหละ วันสบายสบายอยู่วันนี้วันครู <laughs> วันไหนๆกูก็นอน หาวอีกแล้วแต่มันหาวบ่อยจังวะฮะ มาหาวทีจัง เอ้ย <laughs>
น่าจะตื่นแล้วมั้ง
นอนสบายสบาย นี่โยมมาเกาให้ เออ ใครจะสบายเท่าจ๋อเว้ย อืม <laughs> นอนสบายเลย ฟีนเลย เออเอาหาวมันเอ
เคี้ยว้น่ากลัวจัง
ย วัน <laughs> วันมึงหาวบ่อยจังวะ เฮ้ย อันนี้ก็นอนเหมือนกัน ไหนนอนดีจังวะอันนี้ก็นอนเออ ดีไม่นอนบนอาสนะเจ้าวาดเนาะ <laughs> สุขเอ้ย